ครับก็สวัสดีนักเรียนคอร์สออนไลน์ที่น่ารักทุกท่านนะครับ Classroom ของพี่มีน นะครับเดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์กันต่อนะครับแต่ละคลิปเนี่ยจะมีความยาวอยู่ประมาณ สิบ นาทีอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่า สิบ นาที สิบ นาทีมันก็ตัด นะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันละกันเดี๋ยวตะลุยโจทย์กันต่อนะครับหรือว่าใครที่กำลังทำเพลินๆกันอยู่นะครับไม่ได้ว่ากันส่วนสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์อะไรพวกเนี้ย ไฟล์แบบครบถ้วนสมบูรณ์ไฟล์เสียงไฟล์อะไรอย่างเงี้ย นะครับใครมีเครื่องปรินเตอร์หรือไปที่ร้านจะให้เรื่องปริ้นนะครับพี่ขอแบบ donate บริจาคแล้วกันนะฮะ สักนิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้เปิดลิงก์การแชร์ไปให้คุณเลือกปริ้นได้เลยหรือว่าไฟล์เสียงจะอาจจะทำ save ใส่โทรศัพท์ memory แล้วใส่โทรศัพท์เปิดฟังก็ได้จะชัดชัดเจนกว่านะครับถ้าเกิดว่าเปิดฟังผ่าน Small Talk นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแนวทางยังไงนะครับอ่ะรถคันนี้รถตักดินนะครับดินภาษาเกาหลีว่าตังนะครับตังแปลว่าดินนะครับ พันแปลว่าขาย นะครับขายดินขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะใช้ รถคันนี้เจ้าเนี้ยตัก นะครับแต่ในนี้มันไม่มันไม่มีชื่อของรถคันนั้นไง คือคล้ายๆกับว่าคันไหนที่ทำหน้าที่ตักดินขายอะไรประมาณนี้เออ นะโจทย์มันจะมาประมาณนี้ รถเจ้าเนี่ยทำหน้าที่ตักดินขาย อ่ะมาข้อต่อมาครับข้อต่อมารถคันนี้ ภาษาเกาหลีว่า ว่าอะไรเอ่ย นะครับมันจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับภาษาเกาหลีว่าอะไรก็แล้วแต่รถคันนี้เราไม่รู้ชื่อมันสมมุติ <laughs> นะฮะ ค่ะแต่ว่าในเนี้ยนะฮะ ในนี้มันมีชื่อของมันมาแล้วหนึ่งคำใครเห็นบ้างเอ่ย นะครับก็คือนะครับ มูเกาะหนักนะครับ มูลกรสิ่งของที่หนักเนี่ยใช้เคกิชานะครับอาชีเกชาขออภัยนะฮะ ชีเกชาก็คือรถโฟล์คลิฟต์นั่นเองนะครับชีเกชารถโฟล์คลิฟต์นะครับ คำตอบที่ถูกต้อง ชีเกชาทีแรกพี่ดูอุนบันขนย้ายนะครับ แต่พอมาบอกทึนรอเข้าไปข้างในอันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อนี้นะครับข้อสามนะฮะพี่เลือกข้อสามนะครับชีเกชา นะครับ โอเคไปต่อเนื่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ย ใครเห็นเป็นรูปอะไรบ้าง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นรูปของสิว สิวหรือว่าเป็นแปรงทาสี แต่คิดพี่คิดว่ามันใช้ สิวอะ เหมือนใช้สิว หน้าที่ของมันนะครับชายงก็คือใช้นะฮะ ใช้ทำอะไรเอ่ย อ่าหรือว่าที่ขัดกระดาษทราย นะครับ เพราะว่าโชเอ่อที่ขัดกระดาษทรายเหรอ ไม่ใช่ อ่า มันจะเกี่ยวข้องกันชุงอีแปลว่ากระดาษอย่างเงี้ย มาเกี่ยวข้องกับคันก็คือมีดขั้นนะครับ ก็คือมีด เราใช้ตัดกระดาษเหรอ นะครับ นามูไม้เนี่ย ใช้ทบ ทบแปลว่าเลื่อยนะฮะ เลื่อยเนี่ยใช้ตัดไม้เหรอ มันก็ไม่ใช่เลื่อย นะครับ เช อ่า เช ชอนดันกี ซอนดันกี ชอนดันกี ชอนดันกี เออ อันนี้คุ้นๆ เอามาไปก่อน มอลี มอลีหัวเนี่ยนะครับ ใช้คาวีกรรไกรนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เอาข้อที่พี่ไม่รู้นะ ข้อที่ไม่รู้คือข้อสาม นะครับ เพราะพี่คิดว่ามันก็คือสิ่วอะครับ มันก็คือสิ่ว อ่ะ มาดูว่าพี่จะเดาถูกหรือเดาผิดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พี่ตอบข้อสามนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตอบข้อสามถูกไหม อ่ะ ตอบข้อสองนะครับ ตอบข้อสอง นี่แสดงว่าเฉลยผิด นะครับ ตอบข้อสองคือนามูเนี่ยใช้ทบใช้เลื่อย แสดงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตะไบอ่ะ เออ เหมือนตะไบ ใช่ไหม เหมือนตะไบใช้อันเนี้ย เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเห็นหน้าตามันนะว่าเป็นยังไง อืม มันเป็น มันเป็นที่เรื่อยๆสำหรับแบบฝนไม้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า นะ เพราะว่านามูแปลว่าไม้เนี่ย อ่ะ ตอบข้อสองนะครับ เปลี่ยนใหม่นะ ข้อต่อไปครับ ต่อไปให้เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ วงกลมตัวนี้ไว้ก็บอกว่าเลื่อย เลื่อย เนี่ย ทบตัวนี้แปลว่าเลื่อยนะครับ ทบแปลว่าเลื่อยนะครับ อ่า ต่อเนื่องกันนะครับ ข้อนี้ค้อน ค้อนนะครับ ค้อน ใช้ทำอะไรครับ ใช้ตีตะปูครับ หมด ต้องมีหมดสองตัว นี่วิธีการจำ อันอื่นมีหมดไม่หมดไม่รู้ รู้แต่ว่าอันนี้มีหมด หมดแปลว่าตะปูนะครับ หรือว่าใช้ตีตะปูนั่นเองนะครับ มีค้อนต้องมีหมด ใช่ไหมครับ โอเค ต่อเนื่อง